สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับอ่าช่องแนนนี่พารวยนะคะ วันนี้แนนนี่นะคะ จะพามาตามติดเลขเด็ดเลขดังนะคะ ของยายนางล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ อันนี้เป็นภาพบรรยากาศของบ้านยายนางนะคะ ตอนนี้อ่ามีหลายช่องด้วยกันนะคะ ที่เข้ามาติดตามตัวเลขของยายนางค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ ว่าวันนี้ยายนางจะฟันธงเลขตัวไหนค่ะ
เอาว่า แต่ว่าก็ถามไปแล้วก็คือสิเอาอันเก่าอยู่แถวหึ
ไปแล้วเด้อ
เนาะ
ค่ะ
อ้าวเดี๋ยวนะไหนละอันนี้ อ่ะสวัสดีครับคุณยายนางสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ับ
สบายดีทุกสุคน
สบายดีครับคุณยายแต่ว่าบ่มีแตาตังใส่ช่วงนี้ เติมน้ำมันหลายโพด
เอา แล่นไก่ติ
ครับแลนไก่ครับแลนไก่ ช่วงนี้แลนไก่
น้ำมันก็แพงอะ
ครับ
เอาว่าจังจัง
ก็ว่าจังไหนจังไหนกับคุณยายนางตัวสิว่าจังไหนไหมครับงวดนี้แหม
อืมเลขมันคือมีตัวเก่าแถวแล้วนาย
เนี่ย
เอาอีก
ขั้นตัวเก้าก็ซื้อรถตัวครับศูนย์สาม
บอนตัวเก่าจังคูณเออ
อ๋อตัวเก้า ตัวเก้าจังไหนครับ
มันมันมาออกช่วง มันเอาไปช่วงกลางแล้วแม่นายเอาบู๊โพดเอาไปไว้ไกลเนาะ
อ๋อ
เออ มันมันทายไปช่วงกลางแล้วแหม่อันนี้เลขตัวเก่าเถอะดิ
ครับความหมายของคุณยายนางก็คือ เลขเนี่ยหลังจากที่วิเคราะห์มาจากตอนแรกใส่หาสูตรเด็ดๆเดี๋ยวนี้หลังจากวิเคราะห์มาแล้ว30
แมน
สูตร เลขยังคงที่เป็นชุดที่ให้ไปช่วงกลางโค้ง
แมน
อ๋อแล้วตัว
ใช้ดอกนั่ง
ตัวเน้นตัวยังมีการเปลี่ยนแปลงหยังบ่ครับคุณยาย
ใช้ดอกนั่งมึงเขียนไว้ใส่เออ ก็เอาลงมาให้เพิ่นทายใช่ไหมเอาเอา
อันนี้ต่องวด
เออเออต่องวดเอามือนี่แหมเอามือนี่แหมเออเออซ้ำซ้ำรูดเอา
อ๋อวันนี้เนาะ
อืม
ตัวเก่าคัก
ก็ยังเน้นตัวเดิมอยู่เนาะห้า
เอา
เน้นตัวเดิม
สอง
ยางละเม็ดเลยตัวนี้
แมน
บนเม็ดล่างเม็ด
แมน
โค้งสุดท้ายเราว่าย่างเน้นให้ย่างละเม็ดเลย
อืม
อือหือ
คุณแม่นางล้านเปอร์เซ็นต์
เอาเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อบาทนี่เดี๋ยวสิแพนให้เบิ่ง
กันนะคะ นี่ค่ะ
ทางใต้ๆครับ บ่ว่าสิเป็นหาสูตรกับสามสิบสูตรนี่ก็ตัวเน้นก็ยังคงที่เนาะครับ คุณยายเนาะ
แมนยังตัวเก่าอยู่เลขนะ
แสดงว่ามันอยู่แล้วสั่นอยู่นิ่งๆถ้าเป็นลักษณะนี้
คือคือบางสั่นล่ะคิดว่ามันสิอยู่แล้วล่ะเลขเพราะว่าซ้อออกไปทางไหนก็บ่ขึ้นจักโตเว้ย
ครับผม
ก็บ่ขึ้นจักโตขึ้นมีเลขตัวเก่าขึ้นมาคือเก่าเอาลองเบิ่งว่างวดนี้น่ะ ตามรอยเก่าเนาะ
อันนี้ลงได้ไหมเนี่ย
หน้าหนูอยากซูมซูมไหม
ครับ
บังอะจะลงไม่ได้
เห็นปะ
อ๋อ
อึ๊บ
ปึกแท้
เอา
เอา
เอาเคียนหาเอา
โอเคค่
อ่าโอเค
กำลังจัดระเบียบกล้องอยู่ครับกล้องหลายโพดตอนนี้
ะ ค่ะ
ไม่ได้ไม่ถึงหรอกมันจะบังเอาไปนู่น
อ่ะอ่ะขยับให้เด้อ
สักครู่นะคะ
เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังรอแป๊บหนึ่งครับผม
โอเคค่ะ
นับดูดูด้วยนั่งหงายท้องลงคุณเอา
ค่ะ เห็นแล้วค่ะ เอาเลย
อืมเอาบัดนี้
ค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเลยแมันบอกครับคุณยาย
ตาเอาอีกสามมือมันก็ออกแล้วเนาะ
เอาอีกสามมือนึงบ่
ตัวมื้อนี้ขึ้นสองคำแล้ว
วันนี้ยี่ ยี่สิบเจ็ดแล้วเนาะ
อืม
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบอืม
ค่ะวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด
วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด
เจ็ดค่ะ
เจ็ดค่ะ
อีกสามวัน
ยี่แปดยี่เก้า
อีกสามวัน
อีกสามวันวันที่สี่อีกสี่วันซะ
ค่ะ
นะครับ อีกสี่วัน
วันที่สี่ออก
เออ
อ้าว
วันที่สี่ก็ออกแล้ว
ครับผมหลังจากที่คุณยายนางอ่าให้ไปช่วงกลางโค้งครับ แล้วก็มาวิเคราะห์ต่อกับอีกหลาย ๆ สูตร รวมถึงวิเคราะห์อ่าตัวเลขดวงดาวมาประกอบกันครับผมกายังได้คือเก่าคงที่ครับ บนเด่นเจ็ดคุณยายบอกว่างวดนี้เลขออกวันเสาร์
อืม
วันเสาร์วันเจ็ดนะครับอ่าตัวเจ็ดนี่ให้ว่าสูตรคำนวณแล้วก็เลขวันก็มาตรงกัน เพิ่นก็ให้เด่นมาที่เจ็ดครับ แต่ว่าตัวรองนี่เป็นสองในส่วนของบนครับผม คุณยายนางจับสามตัวนะครับให้มาสามหางเจ็ดห้าสองเจ็ดห้าเก้าแล้วก็เจ็ดห้าแปดครับนะครับ สังเกตนะครับ ตัวเด่นเนี่ยเจ็ดแต่คุณยายนางเอามาวางไว้ที่หลักร้อยครับผม
อืม
จริง ๆ คุณยายนางตั้งใจครับ ตั้งใจจะสับขาหลอกครับ
ไม่เป็นแผนของแม่นาง
เป็นแผนครับ คุณยายนางตั้งใจจะซับขาหลอกให้พิจารณาเบิ่งครับผมสามตัวเน้นไปที่เจ็ดห้าแปดครับผม ส่วนเลขสองตัวนะครับก็มีอยู่หาหางครับสามเจ็ดสี่เจ็ดสามห้าแปดห้าแล้วก็เจ็ดแปดครับผม ตัวเน้นคือแปดห้าโอ้ย ผมว่าอยู่ เลขแปดห้านี่มันดังมาทางไหนยังในเว็บเขาคืออันเหมือนแล้ว
อันเนาะมาจากคุณแม่นางนี่เอง
มาจากคุณยายนางนี่ตัวนี้
โอ้ว่าอยู่
เอามันก็มันก็ออกมาจั่งซี้เนาะก็จั่งว่าแม่ว่ามันสุดท้ายแล้วก็เลยมันไปไสบ่ได้แล้วคันออกก็ออก
ครับ ครับ
บ่ออกก็อยู่นี่ซะ
ให้ว่าคำนวณมาสูตรใดก็มาลงตะหมองนี้
แม่น
โอ้ยคือสิแขนครับแถนอบัดนี้ คุณยายนางฟันไปเม็ดเดียวที่แปดห้าครับผม
เอา
ในส่วนบนนะครับ
เจ็ดแปดห้าเนาะสามตัว
สุดยอด
เลขงามอยู่ที่เจ็ดแปดห้าเจ็ดห้าแปดนี่
แม่น
อ่ะครับ ในส่วนของล่างครับมาเบิ่งกัน เลขล่างเนี่ยเด่นที่ห้าแล้วก็ร่องที่สามครับ จับคู่ให้แค่สี่หางสามเก้าห้าศูนย์ห้าสองห้าห้านะครับ แล้วก็เน้นไปที่ห้าสองครับ แต่ดูนะครับเลข 52 คุณยายนางมาเน้น 2 ตัวอยู่ข้างล่าง แต่ 3 ตัวบนมี 752 ครับ แสดงว่า 52 นี่ไปได้ทั้งบนทั้งล่าง
แม่น
อืม
ย้านมันมาเทิงบนเทิงล่างนั่นแหละ
ครับ แล้วถือว่าคุณยายนางนี่มั่นใจมากๆสำหรับตัวเลข 5225 ครับ
แม่น
มาตั้งแต่ตอนตองงวดคุณยายนางก็บอกไว้แล้วว่าป้าแม่มั่นใจ52คัก ตอนตั้งแต่โค้งแรก
บ่มาดิติ
ค่ะแม่นค่ะยังยังยังเหมือนเดิมเนาะหาสอง
ครับ แมน
ยังเหมือนเดิมเลขยังเหมือนเดิม
สำหรับงวดนี้นะครับ สูตรคำนวณที่คุณยายนางคำนวณได้ออกมาเนี่ย ตัวเลขมันถือว่ามีความคงที่มากๆ แล้วก็เลขบ่หลายตัวนะครับ แต่ว่าได้ยินอ่าคุณยายนางเว้าเมื่อกี้นี่ว่าอหยังว่าครับหาหนึ่งเป็นหยังเกาะ
บ่แม่ว่าอืมซุเที่ยน่ะนะคันแม่ให้50ไป มันสิเป็น51หรือจั่งใดนะให้เบิ่งเอาก็ยังว่า
อ๋อให้ว่ากำลังกังวลกับเลขหาหนึ่ง
แม่น
เพราะว่ามันเคยเคยเป็นมันบ่ครับ
คันคันคิดว่ามีหนึ่งก็ต้องใส่51ไปเลย
อ๋อ
ประมาณนี้แต่ว่ามันเฮ็ดได้จั่งซี้เลขนะได้สี่หางเท่านี้เลข
ครับ อ๋อแสดงว่าจริง ๆ แล้วนี่คุณนายคุณยายนางสิมีหาหนึ่งเป็นตัวกันอยู่แต่ว่าบ่ออกมาเขียนลงซื่อๆ
แม่นแม่นให้เพิ่นนั่นนั่นเอา ให้เพิ่นคันเพิ่นมักก็เพิ่นใส่เอาประมาณนี้
ครับ หรือว่าเราเราจะลง
กันไว้บ่ค่ะ
กันไว้บ่
เออลงกะลงกันไว้เพิ่นบ่
ลงไว้แน่ลงไว้แน่ ค่ะ
ลงเป็นตัวกันไว้แน่เนาะเอาเอามาเอาอ่าดินสอมาเดี๋ยวติเขียนตัวกัน
เนาะ เนาะกันห้าหนึ่ง
อืมตัวกันไว้ เพราะว่าคันแม่ให้50จั่งซี้เห็นบ่0 0หยัง04บ่งวดนั้นมา41ได้04มา
เอ้า
กันห้าหนึ่ง
41 จั่งซี้นะเอา
เขียนผิดเขียนผิดเนี่ย
อืม
ไม่สั่นนั่น พื้นที่จำกัด
กันห้าหนึ่งเนาะกันห้า
ค่ะ
เออ
หนึ่ง
ที่เห็นอยู่แบบ
กันไว้เลข51ว่าซั่นซื้อ51 52 นี่
หาหนึ่งนี่คุณยายนั่งคิดว่าถ้ามาก็คือจะมาล่างกันบ่ครับ
แม่น มันจะมาแทน50ไหม
ครับมันจะมาแทนหาศูนย์เนาะ
เออหนึ่งตัวนี้สิมาแทนศูนย์จั่งซี้นะ
ครับ คือมันก็มีความเปลี่ยนไปได้ครับคุณยายเพราะว่าอย่าลืมว่างวดนี้เลขหาศูนย์ดังคือกันครับ
แม่นแม่น อืม
เลขหาศูนย์ศูนย์หานี่ดังคือกัน เพราะฉะนั้นนี่ตามที่หลายๆงวดที่เขาเห็นผ่านมา
เนาะ
เวลาออกถ้าเลขดังบ่ออกมันจะไปออกเฉียดแต้มหนึ่ง
ออกเฉียดเฉียด ค่ะ แมนค่ะ
ครับ มันจะไปออกอยู่ใกล้ๆนั่นแหละอ้อมแอมเลาะๆข้างนะครับวนกันอยู่หั่นล่ะ
เฉียดเฉียด
แม่นแม่น
นะครับ เพราะว่าอย่างคุณนายจับมาให้สี่หางนี่ มีหาศูนย์หาสองแต่ว่าขามหาหนึ่งไปเด้
อืม
อืมแมน
นะครับ ทั้งทั้งที่
เพราะว่ามันเลขมันอยู่มันบ่มีอยู่ในระบบแม่นาง51น่ะแต่เพิ่นว่าเลขคันบ่มีในระบบก็ตามคันเลขเพิ่นว่ามันมาแรงหนึ่งจั่งซี้
ครับ
มันสิพ้อล้อออกมาจั่งซี้โลดแหม
โอ
เห็นบ่เลขทุกง
อืม
้
วดที่แม่อันนี้มาน่ะ
ค่ะ
สามตัวสี่เลขสามตัวแม่นบ่คันเราว่าเก้าสาม
ก็เป็นเก้าสอง
มาเก้าสี่
อ๋อ ผมเข้าใจแล้วบาดนี้
มานี่
โอ้แม่นนี่หลังวันนั้นคุณแม่นั่งเน้นเก้าสามมันออกเก้าสี่เนาะ
แปะ เออ เออเข้าตรงๆแม่นบ่หาเก้าสามแม่ให้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ออกเก้าสี่วันนี้จังซี่ล่ะแม่ยังโอ้ยว่าซั่น
อันนี้
นี่ก็คือการขั้นขั้นขั้นแม่มักศูนย์มันสิเป็นหนึ่งเลขนะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเขาเขียนตัวกัน
อ่าผมผมเข้าใจแล้ว คุณยาย
อืม
ก็คือหาศูนย์หาสองกับหาหาแล้วก็ในส่วนสามเก้าเนี่ย มันจะมีอยู่ในเลขล็อก
อืม
ครับ แต่ว่าหาหนึ่งเนี่ย คุณยายนางคำนวณออกมาได้แต่ว่ามันบ่มันบ่มีอยู่ในตารางเลขล็อก
ค่ะ
มันมันบ่มีมันเป็นหาศูนย์
ครับ ครับ เพราะว่าคุณยายเนี่ยจะมีเลขเลขล็อกไว้ประจำวันล็อกไว้ไว้ถ้าเวลาเอามาพิจารณากับเวลาคำนวณออกมาแล้วนะครับ
เพราะเอ่อ ค่ะ
เลขคำนวณกับเลขล็อกเนี่ย มันไปเข้าตัวไหนอย่างคุณนายอ่าคุณยายนางจับเด่นมาได้หาคุณยายนางก็ก็สิไปเบิ่งล็อกหา
ว่า
ล็อกหาเนี่ยจะมีหาศูนย์หาสองหาหนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่าคำนวณเลขจับคู่ออกมา เลขจับคู่คำนวณได้หาหนึ่งแต่ว่าหาหนึ่งบ่มีอยู่ในล็อก
ค่ะ
อ่านี่คือเป็นสาเหตุที่คุณยายนางมีความกังวล
กับ
ก็เลยเป็นที่มาของตัวกันหาหนึ่ง
ค่ะ
อ้าวชัดเจนครับชัดเจนแบบนี้เอาขอแคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้ออ่าไปรุ่นกันครับผมอ้าวบนเน้นไปที่
ชัดเจน
7 นะครับ 3 ตัวฟัน 7 5 8 2 ตัวฟัน 8 5 ล่างเน้นไปที่ 5 รอง 3 2 ตัวฟันไปที่ 5 2 ครับผม ส่วนตัวอื่นๆกะเบิ่งเอาเนาะครับ เพราะว่าทางแอดก็ได้อ่าเว้าสู่ฟังแล้วรอบนึง เอามีหยังอีกว่าวันนี้ครับคุณยาย
บ่ล่ะ มีส่ำนี้
ให้ให้หมดแล้วมันบ้างวดนี่
แม่
โอ้
โค้งสุดท้ายแล้วเนาะ
โค้งสุดท้าย
เอากระสันกะเท่านั้นตัวจากไรกะขอบคุณคุณยายนางหลาย ๆ ครับผมนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวงวดนี้ขอให้กะให้ปังๆคือเก่า
แม่น
เจ็ดห้าเลยงวดวังหันตรงๆ งวดนี้กะสิเบิ่งว่าสิคือโตคุณยายนางเน้นคือเก่าบ่
คันบ่มาหาหนึ่งก็มาหาสองบ่
อ่ะ ครับ อ่ะขอบคุณครับคุณยายขอบคุณครั
จ้าจ้าจ้ารวยรวยทุกคน
บ